sưa ăn kim, cái quả quá, quá ở này, đoạn, đoạn, đoạn. đây nhắn nó nấm อะออกจากนี <laughs> <laughs> uh, ้ก uh ็ข ah ึ <si ้นเริ่มขึ้นผู้ใหญ่ยังประมาณได้ห้ามแปนเนาะแปนแต่นี้ห้าเวียงจากหลักก็ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบโอ้

โอ้ห่างเข้ามาสามร้อยหกสิบมาไปปีนมาที่ท่ายหูมรวม สีแยกไปทางนั่นไปเมืองช่างฮองบ่ไปทางนั่นหรอไปทางใดเป็นทางไปพุ่นหรอไปทางใดทางไปพุ่นหรอไปไส่อ่ะโอ้กศรีเลยทางนี้ทางเงาสีเมื่อไปทางนั่นเป็นทาวน์เซนต์คา กระปุกยังลาฟ้าเน่น่ะกระปุกยังแจ้วอะปุกขอไรแล่น่ะห้่ห้าสิบห้าสิบห้าสิบเบิร์ดบ่ฟ้าปุกห้าสิบเบิร์ดบ่อ เอาห่าเอาหอในสองสองปุ๊กฮะอันเดียวกันเบิร์ละวะนะะฮะำหากับสำแปดเอาสำหาสอง ไปฟ้ากลนห้องการก่อนใจกอบใจฮะเออกูไปยังนนะอะไรมอง,งงานก่อสร้างของเราไทยไป เดินทางต่อ เินเข่าบินเฟอร์สนห้อนเนาะมาๆๆทุกคนงเเออบน้องน้องตา บริการเองพักอันบ้านนี่เกินกับบ้านยังครับฮะน,นาสาเมืองเมืองสังทองเนาะแผงเมืองจันเนาะอ่าจัดเอาเอง กุญแจมาแล้วหวอมหอมเปิดหนอนอนยูบ้านาไยเมืองสังทอง เวียงแล้วเวียงแล้วกำลังออกเืงอสวัสค์ตดติดไปแดง มาหันเงินแล้วเนาะแบ่งเคืองแบ่งกองกันแล้วกินมาแดงประเทาไทยเบิงนะ่งเนาะนี่เป็นของฝากมาได้เน,นี่ยฝากจากสชียงยะก็ม่ี่น้องขนให้เบิดเลยนี่ไผ้มเรื่องรู้กืมน,นอตบอกินีนอตบอ <c oughs> หอมบ่กชิ้นหอมบ่หฮึมหึมโผลโผลโผจื้อกันบ่หฮึมเอาหอดสวรรค์เ้วเด้อขอบใจของฝากของตอนเนาะแบบพีน้องเซาบ้านบนประพอหอดสวรรค์ ตีหนึ่งออกมาแต่แปดวงเช้าเนาะหบออตีหนึ่งเอาทิปนี้ก็ขอจบทิปไปยามบ้านเนาะทุกคนหาเออือหุกมือหาคืนทิปนี้ก็ขอจบไปเรื่องอันนี้เนะเดี๋ยวติดตามบัง กิปต่อไปเนาะว่าวลาแดงสีพปาไปที่ยวอาใส่เนาะทุกคนลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วลุกคนบายบายสบายดีวันสบายดีหืมกินหอดกันบ่หืมอ่าโตอกังใหม่จองอยากสองอยากล้ออะองอยากร้มบ่ ơi ngàm thì qua bên đây tôi mú đấy nó đen có chơi đông đen con, thế này đấy Thôi đi đây vừa mình nhảy đây bà sư ăn hành bay con chắp cho hay không yên nát hơi ปนปนคนอยากได้ก <dr> ็เอยแล้วเนาะบูบูสีด่งเคิดูสุดใหม่อ่าละบบูบูขักแทะขักแทะลงมาดูลงมาดู Mẹ mẹ bung pai bu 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 mày bu bằng bu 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 ta bu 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 bu

ก๋วยนงงว้งงัวชตรงนี้กินกองม,เยอยา,งอม,มาเลยเฉยะคนอาหารมะแดกปุ๊กละร้อยนมไม้มเยยาเลยเฉยะมีสมซีนอีกในตูก้กิ้งนิก็เมน เพรช่วงนี้องกินเสียเะี้ยช่วงนี้มาเบิ่งนชนพักใส่หน,งน,น,น,ดดนังมัวมาแต่เสียเงี้ยกอดแถวลรับคันโซยหนังงัวใส่บางเป็นแล้วนี่มาออิรนก็จะกินแล้วนี่สีมบัง

เซซูยูไปแม่ลูกไปอยู่ข้างแมวบอภาพ่อลูกบอภาพเมือีกันอภเออ่าพ่าฮ่้่าไปไปยีอไปดึงลูกยังบไดหูเออเบาอีกเออเยไปเปิดไฟเปนทเกตนะมท้าเกาเกมาเมามกตเตาเกมเกิมเกมเกตมาเกเ้เตาเกมก ມາເດີ້ມັນເກດຫຼານເດີໍາສກຫຼາຍໃຫຍສູຮຽນງແກງຍາາ